รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะ
สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมว่านภูริพุ่มพวงนะครับผมเวลาณขณะนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสกับภารกิจสำคัญที่ทำให้ผมและทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดินต้องลงมาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อมาถ่ายทำการปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกลางวันและกลางคืนของกองทัพภาคที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโดยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกับการปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเรื่องการควบคุมเข้มงวดป้องกันการหลบหนีของแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านตามช่องทางธรรมชาติตามแนวแม่น้ำโกลกและพื้นที่ตามแนวชายแดนวันนี้ผมและทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดินได้ติดตามการทำงานอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกลางวันกลางคืนกับการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ผมและทีมงานนะครับจะพาคุณผู้ชมไปชมการปฏิบัติหน้าที่กันครับตามมาได้เลยครับผม
เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ
คุณผู้ชมครับทหารพรานที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับก็คือกองร้อยทหารพรานสี่ห้าศูนย์สองนะครับที่คอยจะดูแลป้องกันการลักลอบของประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่ข้ามเข้ามายังประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ช่วงของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นครับ ปัจจุบันครับหน่วยกำลังของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนะครับและชุดควบคุมป้องกันชายแดนได้มีการเพิ่มมาตรการในการสกัดกั้นและควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนโดยหน่วยนะครับได้บูรณาการคนและเครื่องมือร่วมกับทุกภาคส่วนเลยนะครับในการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวด โดยหน่วยนะครับได้เพิ่มมาตรการดังนี้ครับปิดชายแดนครับดำเนินการปิดด่านพรมแดนและช่องทางท่าข้ามตามแนวชายแดนทั้งหมดเลยครับเสริมกำลังกองร้อยทหารพรานเชิงรุกสี่กองร้อยเพื่อควบคุมบุคคลลักลอบผ่านเข้าออกตามแนวชายแดนเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนทางน้ำเพื่อป้องกันการลักลอบผ่านแดนตามช่องทางธรรมชาติโดยใช้เรือสปีดโบ๊ทจำนวนสองลำและเรือท้องแข็งจำนวนหนึ่งลำควบคุมเข้มทางคมนาคมทางน้ำและลาดตระเวนเฝ้าตรวจในช่องทางที่ผู้หลบหนีใช้เข้ามาเป็นจำนวนมากครับติดตั้งสปอตไลท์เพิ่มแสงสว่างตามแนวลำน้ำโกลกในห้วงเวลากลางคืนครับ
ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉัน
การวางแนวรั้วลวดหีบเพลงและระบบส่องสว่างตามแนวชายแดน การวางแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงตามแนวชายแดนจะวางในพื้นที่ช่องทางท่าข้ามที่ปรากฏภาพข่าวหรือมีการใช้พื้นที่นั้นๆในการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายสำหรับในพื้นที่ของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส การติดตั้งระบบไฟส่องสว่างโดยใช้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์จะติดตั้งในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจการในเวลากลางคืนของชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ในพื้นที่การวางแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงจะมีกำลังของชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ทำการลาดตระเวนตรวจสอบและเฝ้าตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมี
หน้าที่ของเรานะครับลาดตระเวนเส้นทาง เฝ้าตรวจท่าข้ามต่างๆนะครับไม่ให้มีการลักลอบหนีเข้าประเทศ เข้ามา ทุกคนพร้อมไหมพร้อมครับ ถ้าพร้อมเตรียมตัวจัดรูปขบวนในการเดินทางจัดรูปขบวน จัดรูปขบวน เคลื่อนที่
การลาดตระเวนเดินเท้าและการเฝ้าตรวจช่องทางท่าข้าม พื้นที่ปฏิบัติการพื้นที่ตามแนวชายแดนในเขตเทศบาลเมืองตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสระยะทาง สอง กิโลเมตร ลักษณะพื้นที่เป็นชุมชนเมืองที่อยู่ตามริมแม่น้ำโกลก ภารกิจชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ที่ สองศูนย์สอง ลาดตระเวนเดินเท้าและเฝ้าตรวจช่องทางท่าข้ามป้องกันการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายและการกระทำผิดอื่นๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากประเทศเพื่อนบ้านมายังประเทศไทย การปฏิบัติรูปขบวนที่ใช้ในการลาดตระเวนจะใช้รูปขบวนหมู่แถวตอนสลับฟันปลาระยะห่างระหว่างบุคคล สิบ เมตร เมื่อปรับรูปขบวนเรียบร้อยจะเริ่มออกลาดตระเวนตามเส้นทางที่ได้วางแผนไว้ เมื่อพบกับประชาชนในพื้นที่มีการพบปะพูดคุยเพื่อสอบถามข้อมูลการลักลอบข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านหรือการกระทำผิดอื่นๆ เมื่อถึงช่องทางท่าข้ามธรรมชาติหัวหน้าชุดปฏิบัติการจะดำเนินการวางกำลังเป็นจุดจุดละสองนายเพื่อเฝ้าตรวจช่องทางท่าข้ามธรรมชาติป้องกันไม่ให้มีการลักลอบข้ามแดนในช่องทางดังกล่าวซึ่งจะปฏิบัติทั้งกลางวันและกลางคืน
วัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังใน หัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจ
พื้นที่ปฏิบัติการ พื้นที่ตามแนวชายแดนบ้านกัวลอตะ หมู่ที่ สี่ ตำบลนานาค อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ระยะทางโดยประมาณ สี่ กิโลเมตร ลักษณะพื้นที่เป็นพื้นที่ราบตามแนวริมแม่น้ำโกลก ภารกิจลาดตระเวนเดินเท้าในภูมิประเทศตามแนวชายแดน ป้องกันการลักลอบข้ามแดนของแรงงานต่างด้าวโดยผิดกฎหมาย และการกระทำผิดอื่นๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากประเทศเพื่อนบ้านมายังประเทศไทย
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหว
การปฏิบัติเมื่อชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ได้รับภารกิจ จะมีการวางแผนเตรียมการ และให้คำสั่งยุทธการก่อนออกปฏิบัติภารกิจทุกครั้ง เมื่อเริ่มเคลื่อนที่ออกจากฐานลาดตระเวน จะปรับรูปขบวนในการลาดตระเวน โดยจะใช้รูปขบวนแถวตอนเรียงหนึ่ง เคลื่อนที่ตามภูมิประเทศ ตามแนวริมแม่น้ำโกลก ป้องกันไม่ให้มีการลักลอบข้ามแดนในพื้นที่ ซึ่งจะปฏิบัติทั้งห้วงเวลากลางวันและกลางคืน
เพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวัง
การลาดตระเวนซุ่มเฝ้าตรวจช่องทางธรรมชาติ การปฏิบัติเมื่อชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ได้รับภารกิจ จะมีการวางแผนเตรียมการและให้คำสั่งยุทธการก่อนออกปฏิบัติภารกิจทุกครั้ง เมื่อเริ่มเคลื่อนออกจากฐานลาดตระเวน จะปรับรูปขบวนในการลาดตระเวน โดยจะใช้รูปขบวนแถวตอนเรียงหนึ่ง เคลื่อนที่ตามภูมิประเทศเข้าไปยังพื้นที่การวางกำลังในการซุ่มเฝ้าตรวจ เมื่อถึงพื้นที่ซุ่ม หัวหน้าชุดปฏิบัติการจะสั่งหยุดหน่วยจากนั้นหัวหน้าชุดปฏิบัติการจะนำกำลังไปวางตามจุดซุ่มเฝ้าตรวจจุดละสองนาย เป็นคู่บัดดี้ โดยหนึ่งนายจะทำหน้าที่ตรวจการ และอีกหนึ่งนายจะทำหน้าที่ระวังป้องกัน ในการตรวจการใช้กล้องตรวจการในเวลากลางคืน ตรวจการตามช่องทางธรรมชาติริมแม่น้ำโกลก
ปัจจุบันเมื่อชปจยุทธที่สองศูนย์สามเข้าพื้นที่เรียบร้อย วางกำลังตามจุดจุดละสองนาย พล ตรวจการ โดยจะมีการตรวจการโดยใช้กล้องไนท์วิชั่น เพื่อตรวจการในเวลากลางคืน ส่องตาม ช่องทางธรรมชาติ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหว สิ่ เลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านน้ำตก ตำบลปาเสมัดชายแดนอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย พื้นที่ในการปฏิบัติหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส โดยกองร้อยป้องกันชายแดนที่ สาม ชุดควบคุมป้องกันชายแดน เป็นพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ด้านอำเภอสุไหงโกลก ยาวประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร โดยมีแม่น้ำสุไหงโกลก เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศ มีตำบลติดกับแนวชายแดน สาม ตำบลได้แก่ ตำบลมูโนะ ตำบลปาเสมัด เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก สภาพอากาศมี สอง ฤดูครับ ในช่วงหน้าร้อน มีแม่น้ำบางจุดจะตื้นเขิน สามารถเดินข้ามได้ ฤดูฝนจะเกิดน้ำท่วมขังในหลายหมู่บ้าน ภารกิจของกองร้อยป้องกันชายแดนที่ สาม ป้องกันแนวชายแดนไทยมาเลเซีย รักษาอธิปไตย ป้องกันการกระทำผิดตามแนวชายแดนทุกประเภท สนับสนุนการป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ เพื่อความมั่นคง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การจัดและการปฏิบัติ แบ่งพื้นที่ปฏิบัติการออกเป็น สิบเจ็ด พื้นที่ปฏิบัติการในการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โดยชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ทั้ง สิบเจ็ด ชุด จะรับประทานอาหาร พักแรม และปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชุดปฏิบัติการจรยุทธ์จัดกำลังพลจาก กองร้อยป้องกันชายแดนที่ สาม จำนวน หก ชุดปฏิบัติการ หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบ จำนวน สอง ชุดปฏิบัติการ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบแปด จำนวน หก ชุดปฏิบัติการ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบห้า จำนวน สาม ชุดปฏิบัติการ และมีชุดเฝ้าตรวจ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง และ สี่สี่หนึ่งสอง ของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่เจ็ด ลาดตระเวนด้วยจักรยานยนต์ตามช่องว่างระหว่างพื้นที่แนวชายแดน ชุดประจำด่านจุดตรวจบ้านน้ำตก ปฏิบัติการหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ จะคอยตรวจสอบบุคคล และยานพาหนะต่างๆ สำหรับเส้นทางหลักด้านใน หากมีการหลุดรอดจากแนวชายแดนไปได้ครับ
แรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่
ครับชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ สี่สี่หนึ่งสี่ ครับเป็นชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่มีจักรยานยนต์ขึ้นที่เรานะครับ แล้วก็รับผิดชอบพื้นที่ชายแดนตั้งแต่บ้านปาลูกาถึงปากแม่น้ำตากใบระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโล เราได้รับข่าวสารจากแหล่งข่าวว่าจะมี แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีจากประเทศมาเลเซียจากการผลักดันของประเทศมาเลเซีย จะลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ เพื่อไม่ให้แพร่เชื้อ โรคโควิด สองพันสิบเก้า เราจึง ต้องสกัดกั้น เพื่อไม่ให้บุคคลเหล่านี้เข้าเข้ามาเล่นรอบในประเทศได้นะครับ แล้วก็การการเข้ามาแล้ว เราต้องใช้บังคับใช้กฎหมายแล้วก็ควบคุม แล้วก็นำส่ง ตั้งกระบวนกระบวนการ คัดกรองครับ ชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ สี่สี่หนึ่งสี่ พร้อมไหมครับ พร้อมครับ ออกลาดตระเวนได้ครับ
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยัง
การตั้งจุดสกัด pop-up และการปฏิบัติของจักรยานยนต์ทางยุทธวิธี ภารกิจ ลาดตระเวนพื้นที่ตามแนวชายแดน ตั้งจุดตรวจจุดสกัดไม่ประจำที่ในพื้นที่ เพื่อสกัดกั้นขบวนการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายหลบหนีเข้าเมือง
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจ
ชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ ปฏิบัติการตรึงกำลังตามแนวชายแดน และการตั้งจุดสกัด pop-up ตั้งจุดตรวจจุดสกัดไม่ประจำที่ในพื้นที่บ้านปะลุกา หมู่ สาม ตำบลโคสิต อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เพื่อสกัดกั้นขบวนการลักลอบขนย้ายแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหลบหนีเข้าเมือง
วัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้
มาจากไหนครับ
มาจากนราธิวาสครับ
อ๋อกำลังจะไปไหนครับเนี่ย
บาลุกาครับ
ปาลุกาบ้านอยู่ปาลุกาครับ
ครับ
ไปทำอะไรที่นราธิวาสครับ
ไปซื้ออาหารนกครับ
ขออนุญาตแสดงบัตรประจำตัวด้วยครับ
คู่ครับ ครับ
ครับขอบคุณสำหรับความร่วมมือครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่ง
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ด่านตรวจบ้านน้ำตกรับผิดชอบพื้นที่โดยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบ ซึ่งขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหลังกำลังปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจค้นอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวครับ ตั้งจุดตรวจด่านตรวจควบคุมเข้มคมนาคมบนเส้นทางหลักและเส้นทางรองเพื่อป้องกันการลักลอบเข้ามายังพื้นที่ตอนในร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ค้นหาบุคคลลักลอบเข้ามาในชุมชนโดยไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองและกักตัวใน Local Quarantine เพิ่มการทำงานด้านการข่าวโดยใช้ชุดปฏิบัติการการข่าวของทั้งสามฝ่ายติดตามข้อมูลขบวนการนำพาและพื้นที่หลบซ่อนรวมถึงวิเคราะห์ช่องทางที่ใช้หลบหนีจากการเข้มงวดในการสกัดกั้นแนวชายแดนโดยบูรณาการกำลังทุกภาคส่วนสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวบุคคลลักลอบข้ามแดนทั้งในช่องทางท่าข้ามตามธรรมชาติและพื้นที่ตอนในได้เป็นจำนวนมากเลยครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้
การจัดตั้งจุดตรวจร่วมสกัดโควิด สิบเก้า ปฏิบัติงานร่วม สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายทหาร ฝ่ายตำรวจ ฝ่ายปกครอง และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ปฏิบัติงานในการตรวจคัดกรองบุคคลและยานพาหนะ ณ จุดตรวจด่านยูงทอง ตำบลเจ๊เห อำเภอตากใบ เป็นด่านตรวจคัดกรองตามเส้นทางหลักก่อนที่จะเข้าสู่อำเภอตากใบ ในการปฏิบัติจะทำการตรวจรถ ตรวจวัดอุณหภูมิ แจกหน้ากากอนามัย และประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนที่เดินทางเข้าออกเขตเทศบาลตากใบ
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่าน
การตั้งจุดตรวจจุดสกัดป้องกันการขนย้ายแรงงานต่างด้าว เป็นการปฏิบัติงานร่วม สาม ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายทหาร ฝ่ายตำรวจ และฝ่ายปกครอง ณ จุดตรวจโคกมะเฟือง ตำบลศาลาใหม่ อำเภอตากใบ เป็นการปฏิบัติในห้วงเวลากลางวัน
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหว สิ่งเลวร้าย
ในห้วงเวลากลางคืน เป็นการปฏิบัติงานร่วม สาม ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายทหาร ฝ่ายตำรวจ และฝ่ายปกครอง ณ จุดตรวจโคกมะเฟือง ตำบลศาลาใหม่ อำเภอตากใบ ทำการตรวจบุคคลและยานพาหนะ ที่เดินทางในเส้นทางขาออกของอำเภอตากใบ เพื่อเพิ่มมาตรการความเข้มในการสกัดกั้น ยับยั้ง ขบวนการลักลอบขนย้ายแรงงานต่างด้าว ที่ข้ามแดนแบบผิดกฎหมาย ที่ใช้เส้นทางหลักหมายเลข สี่ศูนย์แปดสี่ เพื่อหลบหนีเข้าไปยังพื้นที่ตอนในต่อไป
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้ง
การลาดตระเวนทางอากาศตามแนวชายแดน
ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
ครับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบ ขออนุญาตชี้แจงแผนการบินการปฏิบัติเกี่ยวกับ การจำกัดเสรีการปฏิบัติของ ขบวนการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับในพื้นที่ของอำเภอตากใบนะครับและอำเภอสุไหงโกลกตลอดแนวลำน้ำประมาณ สี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับให้ เพื่อทราบนะครับโดยเริ่มบินจากที่อำเภอตากใบนะครับตลอดแนวลำน้ำ ยาวลงมาถึง พื้นที่บ้านตาบานะครับและ บินผ่านลงมาถึงเขตอำเภอ สุไหงโกลกนะครับโดย เราจะบินกดดันตาม ช่องทางท่าข้ามต่างๆที่มีภาพข่าวในการไปในการขึ้นนะครับการหลบหนีเข้าเมืองนะครับเช่นบ้านปอเยาะนะครับของ อำเภอตากใบนะครับบ้านศรีบางงันนะครับ ตำบลเกาะสะท้อนนะครับในส่วนของบ้านโกลตะนะครับของพื้นที่ ตำบลนานาคนะครับก็ระยะทางประมาณ สี่สิบเก้า กิโลเมตรครับ
ตรงไหนไม่มั่นใจเดี๋ยวก็บอกพี่นะเดี๋ยวพี่จะวนให้
ครับรับทราบครับ
ถึงขึ้นเครื่อง
ครับ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่น
การลาดตระเวนทางอากาศตามแนวชายแดน โดยพันตรีธีรสารตระกูลดี รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบ และร้อยเอกฟอร์ซียี่วา ผู้บังคับกองร้อยป้องกันชายแดนที่สอง ร่วมกับหน่วยบินทหารบกอโนไทย ขึ้นบินลาดตระเวนทางอากาศ พื้นที่แนวชายแดน ตามแนวแม่น้ำโกรก ไทยมาเลเซีย อำเภอตากใบ และอำเภอสุไหงโกลก ระยะทางประมาณ สี่สิบเก้า กิโลเมตร เพื่อกดดัน จำกัดเสรีการปฏิบัติขบวนการลักลอบนำพาขนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย บินสำรวจช่องทางธรรมชาติ ท่าข้ามต่างๆ ที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางขนย้ายแรงงานต่างด้าว และการลักลอบกระทำผิดกฎหมายต่างๆ ตลอดแนวแม่น้ำโกลก
ความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอ ก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
ครับสวัสดีครับท่าน ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนครับพี่น้อง ข้าราชการครับเจ้าของพื้นที่ที่ อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับวันนี้ เรามีภารกิจร่วมกันในการ ตรวจสอบ บุคคลต่างด้าวเข้ามาพื้นที่แล้วก็มีเป้าหมาย
สิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย
การตรวจค้นโกดัง บ้านเช่า ห้องพัก
ใช่น่าจะเป็นโกดังหลังนี้ครับที่ว่าแหล่งข่าวแจ้งเข้ามา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะวางกำลังบริเวณรอบๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าให้เป็นของฝ่ายปกครองกับชุดสืบเข้าตรวจค้นแล้วกันนะครับออกผู้ใหญ่มาเดียวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ครับ ครับครับครับมามากันเอ่อหลายหน่วยเลยมาเยอะแยะอย่างนี้มีมีอะไรกันบ้านผมครับ
อ๋อ ครับ พอดีมีจากแหล่งข่าวครับที่เขาแจ้งเข้ามานะครับว่ามีต่างด้าวเนี่ยที่ข้ามชายแดนเข้ามาไม่เป็นท่าท่าธรรมชาติเดี๋ยวยังไงจะรบกวนผู้ใหญ่เปิดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกับฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับคือว่าเอ่อที่ข่าวลือว่ามีการพักพิงอยู่บ้านผมนั้นผม
ครับ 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 ครับ
ไม่มีอย่างนั้นนะครับผมยินดีให้ความร่วมมือครับ
ครับอ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับเดี๋ยวยังไงให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะครับ
ครับได้ครับได้ครับ
ส่วน เจ้าที่ทหารผมเนี่ยเดี๋ยวจะ ล้อมด้านนอกเพราะคิดว่าตอนนี้ยังไม่ออกจากจากพื้นที่ไปนะครับจากที่ข่าวเขาแจ้งเข้ามานะครับ
ครับยินดีครับยินดี
เดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวยังไงรบกวนผู้ใหญ่เปิด ประตูให้เจ้าที่ตรวจสอบหน่อยนะครับ
ครับครับ
เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆ
โดยเป็นการปฏิบัติภารกิจร่วม สาม ฝ่าย ฝ่ายตำรวจ ฝ่ายปกครอง และฝ่ายทหาร ในการเข้าตรวจสอบโกดังบ้านเช่า ห้องพัก ที่คาดว่าอาจจะมีการลักลอบ นำพาแรงงานต่างด้าวเข้าไปหลบซ่อน ก่อนที่จะพาออกนอกพื้นที่ เมื่อถึงเวลาที่มีการนัดหมายของขบวนการนำพา โดยอาจจะมีคนในพื้นที่ริมชายแดน ให้การช่วยเหลือและให้ที่พักพิง ในการปฏิบัติจะพิจารณาตรงท่าข้ามที่สำคัญ และมีโกดังสินค้าที่สามารถใช้เป็นที่หลบซ่อนและพักพิงได้ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณ หมู่ สาม บ้านปะลุกา ตำบลโคสิต อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส หน่วยจึงได้ประสานขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วย
หัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
ไวรัสชื่อโคโรนา ปัจจุบันเรียก
การสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องการป้องกันโควิด สิบเก้า และมาตรการในการดูแลตัวเอง ดี เอ็ม เอช ที ที โดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ร้อยรอหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสาม หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบ ลงพื้นที่ในเขตชุมชนตาบา เขตเทศบาลตากใบ สร้างการตระหนักรู้ให้กับประชาชน โดยหน่วยได้มีการจัดรถติดตั้งเครื่องขยายเสียง ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบในเรื่องมาตรการดูแลตนเอง ดี เอ็ม เอช ที ที พร้อมทั้งทำการแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ มาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า และขอความร่วมมือหากพบเห็นแรงงานต่างด้าวลักลอบข้ามแดน ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วน
ไวรัสชื่อโคโรนา ปัจจุบันเรียกว่าโควิด สิบเก้า เข้าไปทำให้ปอดอักเสบ ติดแบบ droplet คือสารคัดหลั่ง
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอ
เป็นการปฏิบัติของชุดเครื่องมือพิเศษของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสในการใช้เครื่องมือที่มีขีดความสามารถสูง เช่นการใช้โดรนในการควบคุมการปฏิบัติงานของกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในการเฝ้าตรวจพื้นที่ตามแนวชายแดน และใช้ในการเฝ้าตรวจพื้นที่ช่องทางท่าข้ามตามภาพข่าว
เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะ ได้เจอวันใหม่
คุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นหน้าที่ของผมนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับแต่หน้าที่ของพี่ทหารหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสยังไม่เสร็จสิ้นครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทางบ้านนะครับได้ติดตามชมรายการคืนคุณให้แผ่นดินตั้งแต่ตอนต้นรายการกันไปแล้วนะครับกับการปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของกองทัพภาคที่ สี่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโดยหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกับการปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเรื่องการควบคุมเข้มงวดป้องกันการหลบหนีของแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้าน ตามช่องทางธรรมชาติตามแนวแม่น้ำโกลกและพื้นที่ตามแนวชายแดน ทุกภารกิจเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์และประชาชน สวัสดีครับ
เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน